โอเค บอกว่าทำไม่ได้ใช่ไหมนะ นี่ฮะ กดเข้าไปที่ส่งให้ ก็มา แล้วก็ดาวน์โหลดตรงนี้เลยฮะ อ่ะ พอ your download is starting ก็รอนิดหน่อยนะ เนี่ยมันจะมีคำว่าเปิดขึ้นมาฮะ กดเปิด มันจะมี DC 2ใช่ไหม อ่ะ เนี่ยมี DC 2ให้เรากดออกฮะ พอเรากดเข้าไปแล้วกดออก แล้วก็กด Stick Noodle Pro นี่นี่แป๊บหนึ่งนะ ลบแฮกโปรเจกต์ทิ้งแป๊บนึงฮะ อ่ะ กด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  เข้าไปเข้าไปเออโอเคนะฮะ ให้เรากดไปที่ Open Project นะฮะ มันจะมีเนี่ยฮะเห็นไหม อันนี้คือผมนี่อันนี้คือที่ผมดาวน์โหลดมาใหม่ Bridge worm มันก็จะเข้ามา ให้เรากดเข้าไปนะฮะ แล้วก็กด Open แล้วก็รอนิดหน่อยนะ นี่ผมรอโฆษณา เนี่ยมันก็เปิดมาแล้ว นี่ฮะ ตัว Bridge worm แล้วก็เราสามารถเปลี่ยน background ให้เป็นแบบเดิมได้นะฮะ แล้วก็ใช้ตัว Bridge worm เลยนะฮะสำหรับคลิปนี้บ๊ายบาย